นึกอยากจะสร้างก็สร้างทุนจีนขึ้นป้ายพร้อมภาพนะครับ เตรียมสร้างโรงงานในอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง แถมไม่ขออนุญาตหน่วยงานในพื้นที่ซะด้วย สวัสดีครับ สามนาทีรู้เรื่องโดยผมแก่นมายองนะครับ วันนี้เราจะคุยเรื่องข่าวทั่วไปเข้าใจง่ายใน สาม นาทีแบบที่เพื่อนคุยกันครับ
บริษัท Maryong จำกัด เป็นบริษัทที่จัดซื้อ จัดหาและ supply สินค้าและบริการให้กับโรงงานอุตสาหกรรม โดยมีสินค้าอยู่ในสต็อกจริงครอบคลุมกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน รายการ สนใจให้เราเป็นทางเลือกหนึ่งในการนำเสนอสินค้า สามารถทักมาได้เลยครับ
ทุนจีนเหิมหนักนะครับ ขึ้นป้ายพร้อมภาพเตรียมสร้างโรงงานในอำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองริมถนนมสิบเอ็ดนะครับ ตรงหนองบัวนี่เองบ้านค่ายนะครับ ชาวบ้านนี่สุดทนเลยร้องสื่อให้ตรวจสอบ แต่พบว่าไม่มีการขออนุญาตจากหน่วยงานท้องถิ่น นายกอบต.หนองบัวนะครับ ควันออกหูสั่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ ถ้าพบว่าผิดนะครับดำเนินคดีตามกฎหมาย แต่ไปตรวจสอบล่าสุดถอน รื้อออกแล้วนะครับ ซึ่งผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับ ว่ามีการติดตั้งป้ายภาษาจีนพร้อมรูปโรงงานใหญ่โตเลยนะครับ ตาม วี ที อาร์ ที่โชว์ขึ้นมานะครับกำลังจะก่อสร้างริมถนนในพื้นที่มสิบเอ็ดตรงหนองบัวบ้านค่ายนะครับ เกรงว่าจะเป็นการเข้าก่อสร้างโดยไม่ถูกต้องและอาจจะไม่ได้รับอนุญาตจากทางการไทย ถ่ายภาพป้ายดังกล่าวให้ดูเพื่อขอให้เจ้าหน้าที่ลงตรวจสอบ หลังจากที่ได้รับแจ้งแล้วนะครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็ลงตรวจสอบพบว่าบริเวณนั้นมีการติดตั้งป้ายภาษาจีนจริงนะครับ และมีการนำรถไถเข้าไปปรับเกลี่ยพื้นที่แล้ว ที่สำคัญคือยังมีกองวัสดุใช้สำหรับการก่อสร้างจำนวนมาก นอกจากนี้ยังได้นำหลักฐานภาพถ่ายไปแจ้งให้นายอดุลนะครับ อัครเพชรไพศาล ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่แต่ได้รับคำตอบเพียงว่าไม่ทราบว่าป้ายดังกล่าวมาติดตั้งในพื้นที่แห่งนี้ได้อย่างไร เนื่องจากที่ผ่านมาไม่ได้มีการแจ้งว่าจะขออนุญาตจากผู้ใหญ่บ้านด้วยซ้ำนะครับ ก่อนที่จะมีการสร้างอะไรผู้ที่จะเป็นเจ้าของโครงการจะต้องแจ้งหน่วยงานในพื้นที่ เพื่อขอให้มีการทำประชาคมหมู่บ้าน และต้องขออนุญาตก่อสร้างอาคารจากอบต.ก่อน ซึ่งอบต.หนองบัวทราบเหตุการณ์เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นการกระทำที่แบบ ไม่เกรงกลัวกฎหมายของนายทุนจีนเลยนะครับ ผู้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมสิบเอ็ดกล่าว ทางด้านนายไตรภพนะครับ ซึ่งเป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวกล่าวว่า ลักษณะเดียวกันนี้ไม่ทราบว่ามีเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นในพื้นที่และวันจันทร์นี้จะลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ เช่นเดียวกันกับนายสุจินต์นะครับ เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว บอกว่าการติดป้ายภาษาจีนริมถนนมสิบเอ็ดหมู่สิบเอ็ดนั้น ยังไม่มีการขออนุญาตแต่อย่างใด หากนายทุนจะก่อสร้างจึงมาขออนุญาตทีหลังถือเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะครับ เกรงว่าเจ้าของป้ายน่าจะเป็นทุนจีนที่คิดจะทำอะไรก็ทำ และเมื่อสร้างโรงงานเสร็จอาจเปิดดำเนินการผลิต มีปัญหาต่อมลพิษส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนอีกเช่นเคยครับ จนกลายเป็นปัญหาอย่างที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งทางอบต.นั้นยอมไม่ได้และจะให้ผอ.กองช่างนะครับ ลงไปตรวจสอบพื้นที่จริงๆ หากพบว่ามีการกระทำผิดกฎหมาย ก็จะแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของป้ายนะครับ ขณะนี้ได้รับรายงานนะครับว่ามีการรื้อถอนป้ายออกไปแล้ว และจะต้องมีการตรวจสอบหาที่มาที่ไปอีกครั้งหนึ่ง นายกอบต.หนองบัวกล่าวนะครับ และก็ ถ้าเพื่อนๆชอบและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามแล้วก็ไลค์แชร์โพสต์ให้ด้วยนะครับ จะดีใจมากๆเลยสำหรับวันนี้ร้านมายองลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ทุนจีนเหิมหนักนะครับ ขึ้นป้ายพร้อมภาพเตรียมสร้างโรงงานในอำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองริมถนนมสิบเอ็ดนะครับ ตรงหนองบัวนี่เองบ้านค่ายนะครับ ชาวบ้านนี่สุดทนเลยร้องสื่อให้ตรวจสอบ แต่พบว่าไม่มีการขออนุญาตจากหน่วยงานท้องถิ่น นายกอบต.หนองบัวนะครับ ควันออกหูสั่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ ถ้าพบว่าผิดนะครับดำเนินคดีตามกฎหมาย แต่ไปตรวจสอบล่าสุดถอน รื้อออกแล้วนะครับ ซึ่งผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับ ว่ามีการติดตั้งป้ายภาษาจีนพร้อมรูปโรงงานใหญ่โตเลยนะครับ ตาม วี ที อาร์ ที่โชว์ขึ้นมานะครับกำลังจะก่อสร้างริมถนนในพื้นที่มสิบเอ็ดตรงหนองบัวบ้านค่ายนะครับ เกรงว่าจะเป็นการเข้าก่อสร้างโดยไม่ถูกต้องและอาจจะไม่ได้รับอนุญาตจากทางการไทย ถ่ายภาพป้ายดังกล่าวให้ดูเพื่อขอให้เจ้าหน้าที่ลงตรวจสอบ หลังจากที่ได้รับแจ้งแล้วนะครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็ลงตรวจสอบพบว่าบริเวณนั้นมีการติดตั้งป้ายภาษาจีนจริงนะครับ และมีการนำรถไถเข้าไปปรับเกลี่ยพื้นที่แล้ว ที่สำคัญคือยังมีกองวัสดุใช้สำหรับการก่อสร้างจำนวนมาก นอกจากนี้ยังได้นำหลักฐานภาพถ่ายไปแจ้งให้นายอดุลนะครับ อัครเพชรไพศาล ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่แต่ได้รับคำตอบเพียงว่าไม่ทราบว่าป้ายดังกล่าวมาติดตั้งในพื้นที่แห่งนี้ได้อย่างไร เนื่องจากที่ผ่านมาไม่ได้มีการแจ้งว่าจะขออนุญาตจากผู้ใหญ่บ้านด้วยซ้ำนะครับ ก่อนที่จะมีการสร้างอะไรผู้ที่จะเป็นเจ้าของโครงการจะต้องแจ้งหน่วยงานในพื้นที่ เพื่อขอให้มีการทำประชาคมหมู่บ้าน และต้องขออนุญาตก่อสร้างอาคารจากอบต.ก่อน ซึ่งอบต.หนองบัวทราบเหตุการณ์เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นการกระทำที่แบบ ไม่เกรงกลัวกฎหมายของนายทุนจีนเลยนะครับ ผู้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมสิบเอ็ดกล่าว ทางด้านนายไตรภพนะครับ ซึ่งเป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวกล่าวว่า ลักษ